แอนเล่นแอนเล่นได้แอนเล่นเล่นในเคนได้อะไรเงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ย
เออ
เออผมก็เลยนั่นแหละผมก็เลยแบบว่าเออพี่เอกแอนเขาบอกว่าเขาเขาเล่นได้แต่ผมไม่รู้ว่าเขาประชดหรือเปล่านะเพราะผมเพราะว่าผมไม่เห็นสีหน้าเขาผมได้ยินแค่เสียงผมอาจจะเดาเขายากนิดนึงว่าว่าตอนที่สีหน้าเขาอาจจะแบบแอนแอนแอนเล่นให้เคนได้นะอะไรเงี้ยอาจจะมี
ค่ะ
โอ้โห
แววตาอะไรที่แบบเออที่ผมไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบว่าอ่าแล้ววันนั้นรู้สึกไง
ดูถามดิ <laughs> น่านะมันน่าคุยดีๆด้วยไหมเออ
เออวันนั้นรู้สึกไงครับ
เอ้ยอันนี้เฟกไม่เอาใจเราอะเราอะคิดไว้ในใจอยู่แล้วว่าถ้าเขาติดต่ออะเราเล่นอยู่แล้ว
อืม
เราไม่ฟังจริงๆเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนึกออกไหมคะอะไรเงี้ยแค่
ว่ารู้อยู่แล้วว่า
ว่ารู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้อง yes กับเขา
เพราะ
อ๋อ
ก็เพราะเคนเป็นเพื่อนแอนไง
โอ้โหเป็นคนดีไปอีก
เห็นไหม สังเกตนะเวลาแอนพูดแอนชัดเจนแต่เขาอะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาคิดอย่างนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เขาเป็นคนดีจริงไหมผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นไหมเขามีความถามกับแอนเขาอะระแวงแอนเข้าใจไหมแต่
เป็นคนดีไปอีก เป็นคนดีไปอีกเห็นไหมเกมพลิก เกมพลิก